สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับชัยและมินนะครับใน MV Mall วันนี้บอกเลย <laughs> ไม่ใช่สินค้าหมู่แต่ก็ขนลุกแม่
เออ อุ้ย
ขนลุกเลยคือเอาจริง
ทำไม
ๆ นะ ชัยกับมิ้นเป็นคนที่ชอบแล้วก็ใช้แอสตาแซนทีนอยู่แล้ว แต่พอวันนี้รู้ว่าซุปเพราแอสตาแซนทีนเดินทางมาถึงที่ MV Mall ขนลุกกันหน่ำ <laughs> ขนลุกจริง ๆ เพราะว่านี่คือความโรงงานเดินทางมาถึง MV Mall และตอบสนองความต้องการกับพ่อพ่อแม่แม่ที่มักจะโทรเข้ามาแล้วบอกว่าแอสตาแซนทีนซูเปอร์ซูเพราเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมารอซื้ออยู่
อ่า
เพราะเขาขายดีในทุกช่องทาง ขายดีจนกระทั่งวันนี้เดินทางมาถึง MV Mall แล้วตามคำเรียกร้องถ้าแม่ไม่ซื้อตอนนี้โปรโรงงานมาเองขนาดนี้ไม่ซื้อมีโกรธกันนะจ๊ะเออ
เพราะว่ากระปุกนี้นะคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าเราใส่สารสกัดแอสตาแซนทิน ที่มีประสิทธิภาพสูงมาจากแหล่งที่ดีที่สุดของโลกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อ่า
และตัวนี้ทานแล้วดียังไง
อืม
ช่วยต้านอนุมูลอิสระ พูดให้เข้าใจง่าย ชะลอกีแก่ชะลอเหี่ยวเออชะลอแก่
ชะลอชลาเออ
ชะลอเหี่ยว ชะลอชราค่ะ และมากไปกว่านั้น นอกจากแอสตาแซนทินที่เราใส่ลงไป เรายังมีสารสกัดอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายที่จะช่วยบำรุงดูแล
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอประสาทตานะคะช่วยลดการเจ็บปวดในเรื่องของกล้ามเนื้อร่างกายก็ได้และยังทำให้หลอดเลือด
จ้า อือหือ
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของร่างกายคุณพ่อคุณแม่แข็งแรงขึ้นด้วยเออ
อืม นะผิวเผลต่างๆนะวินี่คือสารที่หลายๆคนต้องการแล้วเรียกร้องเข้ามา แล้วที่สำคัญคือหลายคนชอบในการใช้เพราะอะไรเพราะมีส่วนช่วยในการดูแลจากภายในสู่ภายนอกเนาะกับซูเปอร์แอสตาแซนทีนมีส่วนช่วยเรื่องอะไรบ้าง ต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยชะลอชรานี่รวมไปถึงมีส่วนช่วยในการป้องกันผิวจากแสงแดดช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่น ผิวกระชับ ยืดหยุ่น ยังไม่พอยังดูแลการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนักกีฬาคนออกกำลังกายบ่อยๆจะรู้ดี รวมไปถึงมีส่วนช่วยในการชะลอความเสื่อมของหลอดเลือดและมีส่วนช่วยในการลดความเสื่อมของจอประสาทตาด้วยครับ
หนึ่งเม็ดดูแลคุณยังไงได้บ้าง อย่างแรกเลยสบายใจ เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
ทานไปคุณผู้ชมค่ะเขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระลดริ้วรอยชะลอวัย
อืม
ป้องกันริ้วรอย บำรุงผิว ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นกระชับเรียบเนียน เลยเป็นตัวช่วยของบรรดาดาราคนดัง
อืม
ถูก
อินฟลู
อ่าใช
ต้องครับ
เอนเซอร์หลายๆคนเขา
่
ใช่ครับ
ทานกันนะคะ รวมถึงตัวนี้ยังช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดรังสี ยู วี จะทำให้ผิวของคุณแม่แข็งแรงขึ้น ฉะนั้นใครรู้ตัวว่าออกกลางแจ้ง บางทีก็ต้องผัดกับข้าวหน้าเตาร้อนๆหรือว่าขาย
อืม
อืม
ของตามตลาดนัดเจอแสงเจอไอแดดแบบนี้
ครับ ครับ
อ่า
ทานตัวนี้ได้ แล้วตัวนี้นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซี หกพันเท่า
อา
นี
นี่แหละครับ คือ่ข้อดีของมันจริง
ข้อนี้
ๆ นะครับผม
ขีดเส้นใต้ไฮไลท์ข้อนี้เอาไว้เลยห่
ใช
ลาย
อืม
ใช่ครับ
คนทานแต่วิตามินซี
จ้ะ
ถ้าได้ตัวนี้ไป very good ยิ่งกว่าวิตามินซีนะคะคุณ
ถูกต้องครับผม
อืม
ขาที่สำคัญคือทานเม็ดนี้แล้วเขายังช่วยฟื้นฟูจอประสาทตาเสื่อมบำรุงจอประสาทตาช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตานะคะแล้วก็ป้องกันกล้ามเนื้ออักเสบจากการใช้ร่างกายเยอะๆการออกกำลังกายหนักใคร
ถูกต้องครับ อืม
อืม
ยังยกของแบกของหามของอุ้มหลานนานๆแบบนี้
อืม หรือเข้าเวทที่ยิมนะ
ครับ
เน่
อ่า
อืม
ทานได้ที่สำคัญคือช่วยเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายของเราด้วย
ครับ
อืม
รับจบเลยในเม็ดนี้นะคุณผู้ชมค่ะซึ่งตัวนี้ถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนเลยนะคะคนที่ต้องการบำรุงผิวต้องการชะลอวัยป้องกันจอประสาทตาเสื่อมคนที่มีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่างๆนะคะรวมถึงคนที่อยากจะเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายวัน
ครับ
อืม
นี้ต้องจัดแล้วล่ะซุปเปอร์แอสตาแซนทินค่ะ
วันฝากหน่อยกับประสบการณ์โดยตรงครั้งนี้
ค่ะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองจากภายในนะคะทาครีมข้างนอกเราทากันบ่อยแล้วเนาะนะคะแต่เราอ่ะบางคนไม่เคยดูแลตัวเองจากภายในเลยเรามาเผยผิวออร่ากันดีกว่ามีอยู่สองคนคนนึงไม่ได้ทานคนนึงทานเป็นประจำแน่นอนว่าใครสวยกว่าดูออกชัดเจนแล้วจะบอกว่าโปรเนี้ยนี่ว่าคุ้มมากเพราะถ้ากินถ้ากินหมดเนี่ยนะไม่ต้องไปเข้าคลินิกเสียเงินเป็นคอร์สเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยที่จ่ายจ่ายไปเนี่ยไม่ต้องจ่ายมาจ่ายตรงนี้แล้วดูแลตัวเองจากภายในและได้สุขภาพด้วยค่ะ
อืม อืม
นี
อยากย้ำเพิ่มเติม่แบบนี้ว่าอย่าคิดว่าแอสตาแซนทีนโดยเฉพาะจากซูเปอร่าเหมาะสำหรับผู้หญิง
อืม
คุณผู้ชายที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อล้าหรือบางทีคุณอาจจะไม่ต้องการการบำรุงผิวเยอะแต่เขาทำได้มากกว่าการบำรุงผิวเรื่องหลอดเลือดเรื่องสายตาคุณผู้ชายคุณก็หนีปัญหาเหล่านี้ไม่พ้นดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้องค์รวมที่ดีขึ้นจัดไปกับซูเปอร่าแอสตาแซนทีนคุณผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยครับวันนี้ราคาดีขนาดนี้ไม่โทรเสียใจจริงๆวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะ
อืม ค่ะ อืม
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับซูเปอร่าแอสตาแซนทีนนะครับลาไปก่อนขอให้สุขภาพดีเกิดขึ้นกับทุกคนวันนี้เราสี่คนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ